หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม เอาละเจอเหล็กหนึ่งก้อนโอ้โหก้อนเดียวจริงๆเฮ้ยเอาละมาหาแร่ตอนนี้จะพอว่า แร่แค่นี้นะ โอ้ยอุปกรณ์ก็จะพังอะไรเนี่ยอะไรเต็มตัวไม่รู้มีอะไรอ้อย กระบองเพชรกระดูกโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ อะไรครับเนี่ยโอ้ยชีวิต ไหนมีอะไรไหมเฮ้ย มีอะไรสำรวจบ้างเนี่ยขอเหล็กสักหน่อยได้ไหมสักก้อนสองก้อนดีโอ้โห อะไรเนี่ย มีแต่ธงนั่นโอ้โหชีวิต เฮ้ยเหล็กหุย หนึ่งก้อนเนี่ยโอเคอุ้ยไม่ใช่ก้อนเดียวมีหลายก้อนเลยว้าว เฮ้ยแจมอุ้ยอุ้ยมากกว่าหนึ่งก้อนโอ้โหจังหวะนี้ครับเอ้ยไปขายว่ะเฮ้ยจะได้เอาอุปกรณ์ใหม่สักทีแม่ เฮ้ยเอาละเราไปหาลุงสมิธแล้วสินะเนี่ย แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าลุงสมิธไม่ค่อยว่างนะ เราน่าจะไป หาร้านหนึ่งทำแล้วกันนะโอ้พีเอ็กเริ่มใกล้พังแล้วเอาว่าไง อ่ะถ้ามันจะพังก็พังเลยนะ ฐานนี่ขุดโคนหน่อยนี่เน่นี่เน่ จะพังก็พังไปสิพังก็พังไปเลยคิ้วกลัวไงฮะ ทำใหม่ก็ได้ อีพังเนี่ยพังยัง รอพังนะพังแล้วโอ้ยเดี๋ยวก็ได้นั่งจิตฐานแน่เอาล่ะเราไปทำการหาร้าน ทำอาวุธดีกว่านะอาวุธแล้วก็ชุดอุปกรณ์ต่างๆมันต้องแจ่มแน่ๆเลย เอาล่ะ ว่าแต่บ้านลุงสมิธไหนวะเนี่ยเอ้ย เร่เข้ามาครับเร่เข้ามา ใครเดี๋ยวใครเสียงคุณเฮ้ย วัดเฮ้ย เอาว่าไงนุ๊บอ้าวว่ายังไงเพื่อนหาไปไหนมาตั้ง 2-3 วันนะเพื่อนเขาเรียกว่าทำอุปกรณ์มาใช่มีที่นี่ร้านเตาเผาวะนี่ร้านใครเนี่ยอ๋อร้านฉันเองเพื่อนนะฮะร้านนายเหรอโอ้ช่วงนี้ได้ธุรกิจเนี่ยแน่นอนนะธุรกิจช่วงนี้อยู่ในยุคโควิดหาเงินหายาก หางานยากนะอ๋องั้นเหรอเฮ้ยมีเตาเผาปะเตาเผามีข้างหลังอ่ะเอาใช้ดิ โอเคมากเลยไปไหนมา ไปเอาหน้าถือว่าไปลงเหมืองแร่มาใช่เอ้ยที่มันร้านอุปกรณ์เนี่ยใช่นี่คืออุปกรณ์ยุครูปแบบใหม่นะอุปกรณ์ยุครูปแบบใหม่เหรอมันเรียกว่าอุปกรณ์เสริมช่วยให้เราดีขึ้นเยอะเลยนะมันจะเสริมยังไงอะ นายคิดดูสิเพื่อนนะถ้าเราสามารถทำอะไรหลายอย่างได้นะเราเนี่ยก็สามารถทำอาวุธได้หลายอย่างเช่นพวกขวานพวกค้อนพวกอะไรกระทะอย่างเงี้ยกระทะควรเลยคิงเนี่ยเอาไปฟาดใครไม่ใช่ควรเลยคิงบัดโถเลยมันเป็นกระทะเอาไปฟาดหัวคนได้นะอ๋อเหรออุ้ยงั้นแสดงว่าอุ้ย มีเยอะแยะเลยว้าวอุ้ย เป็นไงแจ่มไหมแล้วถ้าฉันเอาอย่างอื่นด้วยเอาแต่ฉันเอาขนไก่ไปทำอาวุธเนี่ยฮะขนไก่ เอาจริงนี่ล้อเล่นนะแล้วถ้าจะมีพวกอ้อยมีพวกเนี้ยเอาทำได้ปะก็ไม่รู้เหมือนกันลองทำดูสิเพื่อนนะ คือร้านเนี่ยมีเอกลักษณ์คือสามารถทำอะไรก็ได้เพื่อนนะโอ้คือประกอบก็ได้เหรอสมแล้วเป็นอุปกรณ์เสริมจริงๆเลยอ่ะแน่นอนนะของก็ดีโอ้แต่ว่าเหล็กเนี่ยได้อะเหล็กจ๋าที่มาแล้วจ้ะโอเค เอาละ จะว่าไปที่นี่ก็เผาไวเหมือนกันนะเนี่ยฮะ เรียบร้อยเรียบร้อย3อันครบแล้ว20ก้อนขอบคุณครับ ตาแต่ชอบเลยนะ เฮ้ยมีคู่มือด้วยเนี่ยแต่ไม่อันดีกว่านะเราใช้สัญชาตญาณนะ มันทำได้บ้างเนี่ยมีขวานลบมีค้อนมีกระทะมี pickaxe มีดาบใหญ่เฮ้ยดาบใหญ่เหรอใช่ดาบใหญ่ว้าวดาบใหญ่ นี่คืออะไรเนี่ยมันเรียกว่าแผ่นแล้วอารมณ์แผ่นโคลนนะเพื่อนนะแผ่นโคลนอ่ะ โอ้ว้าว แล้วถ้าใช้สัญชาตญาณนะโอเคตรงกลางครับ เฮ้ย อันนี้ไม่เห็นทำดาบใหญ่เลยอ่ะอ๋อ คราวนี้นี่เป็นร้านเริ่มต้นนะเพื่อนนะฮะร้านเริ่มต้นโอ้โหมันต้องมีร้านใหญ่ใช่ไหมก็ใช่นะแต่มันหายากมากเพื่อนนะโอ้โหเอ้ยดาบใหญ่ฉันโอ้โหแต่ไม่เป็นไรแล้วถ้าเราซื้อชิ้นส่วนล่ะชิ้นส่วนนะ น่าจะเอาอะไรอ่ะแน่นอนว่าเป็นดาบใหญ่ยักษ์นะ แล้วก็ยาวใหญ่นะ ดาบยาวใหญ่ใหญ่ยักษ์มันคุ้นๆนะเพื่อนนะไม่คุ้นน่ะนะ เอาละ เอาดาบใหญ่แล้วกันดาบใหญ่ใช่ไหมดาบใหญ่ใช่ไหมเอ่ย ไม่ได้เลยว่ะโถเอ้ยลืมไปโถโอ้ก็บอกร้านเริ่มต้นแล้วจะมีขายชิ้นส่วนทำแปะอะไรฮะโอ้ก็มันก็ต้องมีไว้ก่อนนี่ของอะไรอ่ะโถเอ้ยโอเคเอากระทะนะอุ้ยมันไส้ กระทะถ้าเอากระทะแล้วก็ ใช่ถ้าเราเอากระทะถ้าเราลองนะ ถ้าทำได้แล้วก็นี่วงกลมปุ๊บ ฮะ ฮึบ กระบองเพชรดิ อะไรใส่ ฮึบโอ้ เฮ้ยเฮ้ย มันได้จริงนุ๊บฮะได้จริงเหรอนี่โอ้ยนี่คือกระทะกระบองเพชรอันแรกของโลกมันทำได้ไงวะงงเลยเฮ้ยของนี่นะเฮ้ยมันทำได้ไงวะอยากรู้โอ้ เหินหน้านะโอเค ใช้แล้วเนี่ยกระทะใช้ไม้ stick ปกติเหรอ ไม้ stick ปกตินั่นนี่ใช่ไหมโอเค ต่อไป เอาเป็นแท่นดี แท่นเหล็กน่า จะดีนะ โอเคฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าว เฮ้ยไม่เห็นเลยอ่ะ วัดมันเป็นแท่งเลย หลอกลวงประชาชี เฮ้ยหรือว่ามีแท่งเหล็กกันแน่อ๋อไม่มีแท่งเหล็กเอากระดูกกันนะน่าจะเข้ากันดี นี่แน่เอาละจงออกมากลายเป็น กระดูกตะบองเพชรกลายเป็นกระทะกระบองเพชรโอ้โห เป็นไงใช่ไหมโอ้โหโคตรเท่เลยมันดีไหมอุ้ยรู้สึกถึงความแข็งแกร่งของกระทะเอาไปทอดไข่เพื่อนไม่ใช่ทอดไข่เว้ยเฮ้ยโอ้ยมันรู้สึกเหมือนจะตีอู้ว้าว เอาละได้อุปกรณ์ได้ damage แล้วมันคืออุปกรณ์โจมตีจุ๊บเนี่ยเฮ้ยโจมตีได้กระทะเอาไปตีหัวคนได้ด้วย ความทนทานที่200เนี่ยโหถึกทนทาน แม่เอาละต่อไป เราก็จะทำ อยากได้ pickaxe อะเพชรดีๆนะเอาละมีแกนมีเล็กแกนกลางแล้วก็มีชิ้นส่วนโอเคแกนกลาง แล้วก็มีชิ้นส่วนตรงนี้โอเค ชิ้นส่วนเราขอเป็นเป็นเหล็กแล้วกันนะ เหล็กนั่นเหล็กไม่ได้เหรอ ฮัลโหล เหล็กไม่ได้นะอะไรกันครับเนี่ย เหล็กไม่ได้เอาหินแล้วกันหินได้ หรือว่านี่ไม่แค่ขั้นต้นมันเลยไม่มาทำได้ น่าสนนะขั้นต้น เราจะเอาอะไรดีเอาเฮ้ยใช่ มีกล่องครับเนี่ยไม่มีกล่องครับโอ้โหเฮ้ยทำไมมันอะไรขนาดนั้น เฮ้ยไปโดกันมาดิฮะ เฮ้ยไปโดมาโดไม้นะขอไอ้งานรอนะ รอกันนะเฮ้ยใครเอาไม้ถูกไปขอโทษครับอุ้ย ไม่ออกไม้ใครมานะเอ้ยหน้ามันเป็นธุรกิจอะไรวะ โอเคปึ๊บละ ถ้ามาทำได้แล้วก็ เอาอ้อยไปทำเป็นกระดาษนะกระดาษเอาจริงเหรอเพื่อน น่านะเฮ้ยได้ด้วยนุ๊บฮะ มันได้จริงเหรอเฮ้ยได้นะแต่เฮ้ยสามารถ ตรวจความได้ด้วยเฮ้ยถ้าเป็นเฮ้ยตะบองเพชรแล้วก็ว้าวมันของดีมากเลย ถ้าเป็นตะบองเพชรจะดีดีมากๆอันนี้เป็นในฟินนะ โอ้นี่5เนี่ยเอาฟินมาละกัน ต่อไปแกนกลางขอเป็น เอาเป็นกระดาษกันนะกระดาษแกนกลาง15 40โอ้โหจังหวะนี้ครับผมเอาเลย เอาละแล้วถ้า pickaxe อย่างแล้ว pickaxe flint ไงล่ะ flint and steel ไม่ใช่นะมันไฟแช็กบ้าเปล่าโอเค อุ้ยของดีนะเนี่ย ว้าวเอาละประกอบรวมร่างกายเป็น pickaxe flint แม่ โอ้มันคือ pickaxe อะไรวะนางวะโอ้ของในร้านก็มีไม่เอาโอ้ย ว้าวเป็นไง มันเงา pickaxe อันแรกในโลกโคตรแปลกประหลาดเลยทำอะไรเนี่ยน่านะเชื่อสิโอเคสุดท้ายละ สุดท้าย เราขออะไรดีมีค้อนด้วย เฮ้ยอันเนี้ยมันคือป้ายฮะมีป้ายเอาป้ายมาตีคนเหรอนะลองดูป้ายตีคน <laughs> มันทำได้ด้วยเหรอป้ายจะไม้ขนาดใหญ่โอเคป้ายโอเคป้ายก็ลอง เอาล่ะจะลองป้ายตะบองเพชรนะ นี่ป้ายตะบองเพชรส่วนความถึกทนนานขอเป็นฟินละกันนะ เอาล่ะจงออกมากลายเป็น เรียกว่าอะไรดีอะเป็นป้ายตะบองเพชรเหล็กไหลแล้วกันนะชื่อเท่ดี ท่าหน้าเสร็จแล้วขอไม้นุ๊บโอ้โหชีวิตเพื่อนตูอันอื่นก็มีแต่ทำหน้าเพื่อนนะเราน่ะเก่งนะเดี๋ยวฉันจะไปหาแร่เพชรให้นายบอกเลยขอให้พูดดีนะไป อะไรนี่งอนเหรอไม่ได้งอนก็แค่คิดว่านายทำอะไรของนายอ่ะนั่นนะแล้วขอบคุณมากเพื่อนนะ ไปแล้วเรื่องของมึงแล้วอะไรเรื่องอะไรวะนะเอาละเรามาการทดสอบอุปกรณ์ดีกว่านะอันนี้ขุดได้แค่เหล็กงั้นเหรอ คุณต้องหาเหล็กขุดเพชรก่อนสินะเนี่ย เอาล่ะรอดีกว่ามันเร็วแรงแค่ไหน เราหาสังเกตลงเอาแค่นี้ได้ ทางที่เราเดินเคยลงมา เฮ้ยลองขุดดิ โอ้ เฮ้ยนี่เร็วพอกับ pickaxe เหล็กเนี่ยโอ้ยแค่ โอ้อุปกรณ์เสริมมันดีจริงๆเลยโอ้ยแต่ว่าทำไมรู้สึกพังไวๆ ความทนทาน54เอาจริงดิโอ้โห มันดีก็จริงแต่ว่ามันพังง่ายไปหน่อยอะ เฮ้ยอันนี้ทีตั้ง200เลยโอ้นี่66แสดงว่าแกนกลางเราต้องใช้กระดูกโอ้โห ชีวิต แต่เธอเราไปหาเพชรดีกว่านะถ้าเจอซอมบี้แกเพชรน่าจะตบร่วงเลยตัวพลังของกระทะเหล็กนะเฮ้ยเอาละไปหาเพชรดีกว่า
2,000 years later.
เฮ้ยเจอเนี่ยอะไรลาวาปุ๊บเฮ้ยโอ้โหพูดถึงลาวาปุ๊บเจอเลยโอ้โหบุ้งบุ้งเลยเฮ้ย น้ำมันทองโอ้โหแต่เป็นอันนี้มันขุดได้แค่เหล็กโถเอ้ยเอาละเช้งก่อนได้โถเอ้ย ค่อยหาอุปกรณ์มาเสริมดีกว่า ยังไงเจ้านี่มันถือว่าก็ยังโอเคอยู่แต่ว่า ถ้าเรื่องการอัปเกรดแล้วก็ให้ที่หนึ่งเลย เฮ้ยโอเค เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ยโอ้โหปัตเตโทปัตตะทาแต่ที่โจ้ อุ้ยเจอเพชรด้วยเจอเพชรด้วย ต้องเก็บต้องเก็บ ปึ๊บปึ๊บโอเคค่อยๆวางค่อยๆวางปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาละอุ้ยเพชร เฮ้ยอะไรอะซอมบี้เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยสู้อ่ะเอ้ยเอาทะไป กินโอ้ โอ้โอ้ลงลาวาไปว้าวกระทะโคตรเท่โอ้นี่มันกระทะในผับจีเนี่ย ตบพีลงลาวาเลยนี่ป้ายอ่ะลองป้ายดิ ป้ายสามารถใช้กันได้ด้วยว้าวเฮ้ยไอพวกหน้าตูดเอ้ยมาดิ โอ้ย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 กันได้ด้วยโอ้ยสะท้อน damage ด้วยว้าว เฮ้ยโอ้โหไม่ได้เกินจริงเลยโอ้อะไรอะไรทำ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 อะไร แม่ปงปง ไปไกลลงลงลาวาโอ้ยตัวลงไงโอ้โอ้โหโอ้ยตกใจหมี ตกใจเลยมันจะตายแล้วโอ้โหอยู่ดีก็อู้กลับมาเฉยเลยแสดงว่าลาวามันโหดจริงไม่ใช่เราโหดนะมันโหด โอเคมา มาอีกเว้ยไอพวกซอมบี้หน้าตูดเอ้ยมาดิ มาให้ไฟลองเลย มาสะท้อนนี่นี่สะท้อนนี่สะท้อนลงลาวานี่นี่สะท้อนลงลาวาไปนี่กระทะนี่กระทะโคเรคิงนี่เฮ้ยมันเดี๋ยวทุกกระทะเลยเว้ยกระทะโหดจริงเฮ้ย โอ้ยถูมือแล้วโอ้แต่ว่าขุดไปได้ตัวเอ้ยแต่อะไร แอคเหล็กเลยนี่โอ้โหเม็ด2 เม็ด 3 เม็ด 4 เม็ด 5 เม็ด 6 เม็ด 7 เม็ด 8 เม็ด 6 8 เม็ด ว้าวอุ้ย เอาละเท่านี้เราก็จะไปเอาไปขายแล้วก็ เอาละ pickaxe ใหม่ลาก่อนแต่ไม่เลยว่ะถือว่ามันอยู่กับเรามานานไม่เกิน1 วันแต่ก็โอเคอยู่ อุ้ยเก็บอะไรเนี่ยอุ้ย มานาใส่ลุงเก็บไว้กันนั้นเอาละได้เวลาขึ้นสู่บกแล้ว แลกเป็นเงินเรียบร้อยนี่แน่โอ้ยแท่งทอง3ไม่ใช่3ดิ3ชุดเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเอาล่ะทีนี้ต้องไปถามลูกว่าไอ้ร้านค้าอยู่ไหนอยากจะรู้เหลือเกินนะโอเคเอาเงินไปเอาเงินช่วยกันนะเฮ้ยนูบอ่ะว่ายังไง ไม่แล้วอ่ะเอาทำหน้าไม่ต้อนรับเลยอ่ะเพื่อนนะนี่ลูกค้านะเว้ยว่ารู้ว่าลูกค้าแต่นายทำอะไรลงไปฮะอะไรฮะนายไม่ชอบอ่ะโอ้ยอย่าเอามาอย่าเอามาเข้ามาไม่ชอบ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 ได้ไงฮะอ๋อจะเท่นูบนะถ้านายทำอย่างนี้ขายก็นะรับรองคนมาซื้อเยอะแน่นอนนะมันจะจริงละนะถึงนั้นดีคำแนะนำนะยิ่งแปลกคนยิ่งชอบใช่ไหมยิ่งแปลกคนยิ่งชอบถ้าฉันเอากระดาษมาน่าจะเท่ มันจะเท่กันเลยว่าแล้วแต่ฉันเชิญนายนะตอนนั้นไปทำอะไรเนี่ยอ๋อเดี๋ยวจะถามว่าไอ้ร้านที่ไหนอะร้านเนี่ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเขาว่าอยู่ในหมู่บ้านนะนายก็ต้องตามหานะเพื่อนนะ อย่างนั้นเหรอโอเคเข้ามาเลยแม่กระทะเจ้าจังเลย มาขนาดเลยวันไหนขอลองนี่ลองด้วยนะเชียร์ดูฉันจะชี้ทางเลยกับนายเลยนะแม่กระทะนี่ลองสักหน่อยกัน เอาละเฮ้ยชาร์จ บงอู้ ว้าวขอบงบงอุ้ยของเขาก็ดีจริงๆขอบอกเฮ้ยเอาแลกของกันเหรอแลกของกันเหรอฮะ บินไปนู่นไปอุ้ยบิน ตีไปแม่กระทะดีจริงๆแม่อยากจะมีเอาสักอันที่บ้านนะ เอ้ยไหนวะเนี่ยเอ้ยทางไหนวะเนี่ยเอ้ย มันอาจจะไม่ใช่มั้งโอเคเดินไปก่อนกันเผื่อจะเจอ ตรงนี้ร้านค้าใช่ไหมเนี่ยเอ้ยร้านค้า อะไรมันเพชรตรงนี้เฮ้ย หน้าตาดูคุ้นๆนะเนี่ยอะไรลุงนั่นอย่าบอกนะว่าคุณลุงสมิธนักข้างเก็บแร่สายลุงอีกแล้วเหรอ เฮ้ยนั่นมาร้านฉายไปยังไงอะฮะเฮ้ย ลุงสมิธทำอะไรนี่ลุง พอดีว่าช่วงนี้อ่ะมันเทรนมาใหม่นะเทรนมาใหม่ แล้วอุ้ย แค่ของเขาดีลุงแต่นอนนะจะใช้บริการไปแหละลุงอ่ะเดี๋ยวลุงร้อยไปเสียนะอุ้ยลุงสมิธ มันจะไหลผมขอกระทะครับฮะ อะไรนะ นี่เธอจะเอากระทะกันเหรอใช่กระทะมันโหดมากลุง นี่เธอจะเอาดาบใหญ่บ้างเหรอเฮ้ยลุงดาบใหญ่มันก็จอกเลยลุงนะยุคเนี้ยยุคของกระทะลุงนะเอาฟาดหัวคนนะเอาจริงดิเอาจริงครับลุงเฮ้ยโอเคทำก็ทำนะอ่ะ ใช้ตามที่ชอบเลยเอามาสัก2ชุดโอเค2ชุดเลยลุงทิ้งให้ลุง ตามที่ชอบนะได้เลยครับผมโอ้ยไหนสุดเราก็จะได้ทำสิ่งที่ทำสักที เอาล่ะเอากระทะกันนะกระทะครับยอดว้าวเนี่ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยกระทะนี่มันต้องอุ้ยความแข็งแกร่งป้องกัน420แล้วเนี่ย800โอ้โหอันนี้ดีกว่า800แน่ส่วนไม้ stick นี่500อันนี้อะไรเนี่ย stick ยาวๆ เนี่ยเท่าไหร่อะฮะ modify durability อะไรไม่รู้โอเคเอานี้วันนะน่าจะทนทานเยอะเลย อันนี้ไม่น่าทนใช้เลยเอาล่ะเจ้าออกมา เป็นกระทะโคลิคิงสุดเท่ โอ้โหเป็นไงอุ้ยโคตรเท่กระทะสีชมพู เฮ้ยนี่ร้านตู้เบนเนี่ยเฮ้ยลุงมันเท่ลุงแต่ว่าแล้ว เราสามารถเสริมความฟังก์ชันไหมลุงโอ้เสริมฟังก์ชันได้เลยดูซ้ายสิ ซ้ายนี่เหรอว้าวเฮ้ยนี่มันอะไรต่างๆนะเอามาเสริมได้ลุงได้แล้วนะยิ่งเสริมยิ่งเทพโอ้ยงั้นเหรอผมขอเสริมโอเคผมขอเสริมที่ แล้วบล็อกแต่อย่างได้บ้างอะบล็อกคอร์สก็คือเพิ่ม damage เอ้ยบล็อกคอร์สด้วยเหรอ แล้วอย่างอื่นน่ะอย่างอื่นก็เพิ่มความสามารถต่างๆนะใช้ตามชอบเลยโอเคได้เลยครับลุงสมิธ โอ้โหนี่นะ นี่มันการอัปเกรดเพิ่ม damage โอ้โห โอ้ย นี่มันกระทะเคลือบ <laughs> บล็อกคอร์สโอ้โหมันต้องแรงแน่ๆเลยถ้าเราเพิ่มอย่างอื่นแล้วก็เฮ้ย ที่บอดี้เหรอ เฮ้ย ที่บอดี้ โอเคน่าจะไม่สุดละโอ้โห damage ค่าสุดยอด ถ้าเราเพิ่มเพชรล่ะเฮ้ย modify ไม่ได้เหรอโถ่เอ้ย ต้อง modify ได้แค่3ครั้งโถ่เอ้ยแต่ว่าอะไร นี่คือเขาเรียกว่ากระทะขั้นสุดยอดยิ่งกว่าสุดยอดอีกเฮ้ยร้านตูเอานะลุงนะเอาละต่อไปเราทำ ดาบใหญ่แล้วกันนะดาบใหญ่ไหนสุก็ทำดาบใหญ่สักทีนะนั่นนะลุงมันคือเทรนนะลุงนะ ดาบใหญ่ต้องใช้ stick อันใหญ่2อัน นี่แล้วก็อันนี้อันนึง ชื่อกำเนิดมาดาบสุดหล่อเท่ที่เราไม่เคยใช้มาก่อนนะปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บ ดาบใหญ่12 damage แน่ว้าวแต่ว่าเรา จึ๊บ เพิ่ม damage หน่อยโอเค ใส่เพชรหน่อยโอ้เคลือบเพชรโคตรเท่ ถ้าเราเพิ่มไอ้มันเนี่ยโอ้ย โอ้ดาบเท่เนี่ยโอ้ยโคตรเท่ดาบเสริมพลังฟังก์ชันเกาะโอ้เท่จริงเลยเอาล่ะสุดท้ายผมขอใช้นี่เลยนี่ของดีนะลุงนะอะไรอ่ะ มันคือป้ายลุงฮะป้ายอีกแล้วเหรอนะลุงนะมันเป็นสิ่งที่ดีลุงนะเอ้ยทำแล้วก็ทำมึงเลยโอเคทำแยกด้วยกันนะ เฮ้ย stick 2อัน จุดตะกร้างอันนึงแล้วก็ป้ายอันนี้ไม่มีป้ายเหรอ ฮัลโหลมีป้ายเหรอไม่มีอ่ะอ๋อไม่มีนะโอเคผมขอเอานี่เนี่ยไหนดี นี่ปะ น่าใช่ไม่น่าใช่ เอ้ยไม่มีป้ายโถ่เอ้ยจะมีป้ายนะฮะฉันเถอะ ไม่ป้ายไม่ก็ไม่เอา ทำอะไรของมันก็ทำด้วยอันไหนนะพี่เอ็ก ไม่มีเหรอ มีแต่อันนี้ ไหนอะนี่ไง เดี๋ยวก็พอถูถ่ายกัน โอเค pickaxe ฮึบ ฮึบฮึบนี่ไง เพชรคุณเร็วสุดในโลกหรือเปล่าเนี่ยมันช้าเลยแต่ไม่เป็นไร ทำการอัปเกรดขั้นสุดยอด redstone คือขุดเร็วนี่อัปเกรดอีกเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เอาเต็มป่ะ โถ่เอ้ย อัปเกรดนี่ อัปเกรดนี่ โอ้เต็มแค่20เลยโอ้โหบัตรโถเอ้ยมันน่าเร็วกว่านี้ โอ้ยนี่เป็น Star Ball Stream ไม่ใช่ Star Ball Stream ลุงโอเคเพชรเสริมอ้าวไม่ได้เหรอ โถ่เอ้ยเต็มแล้วโอ้โห บ้าจริงแต่ไม่อะไร เอาล่ะนี่คืออุปกรณ์ในฝันนะลุงแน่เขามาลุงสมิธเรื่องมึงต้องไปโอเคผมขอบคุณครับ ไหนขอบคุณสิโอ้ยเค โคตรเร็วเลย เร็วจริงเร็วจริงโอ้ โห โอ้ my god โอ้ยเดี๋ยวลองดาบใหญ่อ่ะ เฮ้ย ลองนี่ไหนขอลอง monster ตัวสิ <laughs> เป็นท่านงั้นเหรอฮะคิดว่ากลัวยังไงฮะนี่ไงชุดเกราะพร้อมฮะจะไอชุดจู่โจมนี่ คนอะไรใช้อุปกรณ์ขึ้นที่3มิติเราอะใช้กระทะเว้ยมันนี่ชุดเก่งไงฮะนี่จะส่งไปนอกโลกเลย ฮะเดินช้าเดินช้าเดินช้า ตีนี่พลังของโคดี้คิงนี่เน่ นี่เน่ นี่เน่ จะดูถูกกระทะอย่าดูถูกกระทะนะเว้ยเป็นไงโอ้โห แม่ ไททันสุดท้ายก็แพ้กระทะนะกระทะโหดที่สุดในโลกต่อไปดาบใหญ่เขาเรียกว่าดาบ เคลือบ อะไรโอเคเคลือบเพชรได้ละนะคืออุ้ยอุ้ยอุ้ย ดาบใหญ่ ดาบใหญ่ดาบใหญ่เฮ้ยเอาโคเรคิงไปกินนี่เน่ สู้เหรอสู้เหรอฮะ สู้เหรอแค่ไททันแท้ๆ เป็นแค่ไททันแท้ๆฮะ เป็นไง ทุกตัวสยบด้วยกระทะอันเดียว โอ้ยของก็เทพ